5 บาทก็ได้
5 บาทก็ได้เนาะ
มีน้อยแทงตามน้อยมีมากแทงตามมาก
เอาเจ๊เจ๊สวัสดีค่ะ
เล่นอาเลย
เล่นไพ่เล่นอะไรเห็นไปเล่นเปตองไง
เขาเรียกไพ่อะไรอ่ะ
ป๊อกเด้งอ่ะป๊อกแปดป๊อกเก้า
ป๊อดแปดป๊อดเก้าเหรอเขาเล่นยังไงกติกามียังไงมั่งอ่ะ
นี่มึงไม่รู้จริงเหรอ
เราไม่รู้ไงถึงได้ถามนี่ไง
ป๊อกแปดป๊อกเก้าเนี่ยนะมี8กับเต้ป๊อก8มี9กับเต้ป๊อก9ถ้าสีเดียวกัน2ใบ2เด้งสีเดียวกัน3ใบ3เด้ง5แต้มอยู่ก็ได้จะจั่วก็ได้แล้วแต่เมือง
สามเหลืองนี่สามเล่งไหมอ่ะ
ใช่
ตองนี่ห้าเล่งใช่ไหมอ่ะ
รู้มากกูเป็นเจ้าเองเลย
เหี้ยขึ้นไงแล้วเกินกูสงสัยกูก็ถามลูกกติกาแต่ละบอกมันไม่เหมือนกัน
มึงก็รู้แต่มึงแกล้งโง่ไง
ใช่อ่ะ
กูไม่ได้แกล้งกูโง่จริง
เจ๊แทง
ควาย
ๆกูถ้าอยากกูก็กูฉลาดกูเป็นนายกไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
อ้าว
แทงเร็ว
เหี้ยไม่น่าครึ่งก็ครึ่งบวยพังหนึ่ง
บวยเท่าไหร่นะ
พังเดียว
โอ้ยอมลิ้นเปื่อยเนี่ยบวย1,000
กูไม่ได้ซื้อบวยเค็มกูแทงขับบวย
หาบวย1,000โอ้โหนี่กะเจ้าล้มละลายเลยไง
อ้าวทำไมอ่ะ
กูเหลือแทง5 บาท 20มึงแทง1,000เลยเหรอ
มาเล่น5 บาท 20 บาทอ่ะ เล่นรอตำรวจเหรอเล่นให้มันไล่เสียเลยเวลายิ่งมีน้อยอยู่
ให้ขาเดียวนะเว้ยหาบวยนะ
โอเค
โอเค ตัดไหม
มาหนูตัดเอง
อีดอก5 บาทไม่ต้องเลยนะเดี๋ยวกูเอง
อีเหี้ยอีเสียไม่ต้องตัดกูพังหนึ่ง
ขาใหญ่ขาใหญ่
พังหนึ่งมันไม่ได้จับให้เลย
อ้าว
มองหน้ากูส้มเตียนเลย
ป๊อกเก้าสองเด้ง
เอา
เกณฑ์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 
เจ๊ มือ
นี่กูแทงสองตากูไม่มีโอกาสได้จับให้กูเลยแม้แต่นิดเดียว
เฮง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 
เฮ้ยไม่ไปเทงตรงนั้นนะเจ๊
อ้าวมันเฮงอ่ะ
ยืดหยุ่นได้ไหมอ่ะ
อะไรมึงอ่ะมึงแทง 5 บาทก็น้อยแล้วนี่มึงแทง3
5 บาท
บาท
หนูเหลือเท่านี้อะเจ๊ตาสุดท้ายก็ได้เอา
เก็บไว้ซื้อเกลืออมแล้วกูว่านะ3
โอ้โ
บาทเนี่ย
เงินเดือนมันยังไม่ออก
ห
อ่ะตัดไหม
ตากสี่ตั้งพัน
อีแก่ ถ้ามึงตัดทีนี้กูถีบกระเด็นแน่
โอเค มึงตักก็ไล่ กูก็ไม่ได้ว่าอะไรเอาตักสิ
กูตัดเอง
หนูตัดเอง
มันแทงทั้ง3 บาทให้เกียรติมันหน่อยให้มันตัก
อีดอกป๊อกเหรอ
หนูจัว
อ่ะแล้วมึงจะโวยวายทำไม
เราทำเหี้ยอะไรมึงไพ่ดี
ก่อนนะ
ทีละมือทีละมือ
ละมือ
ชอบเปลี่ยนไพ่
ห้ามนะห้ามนะมาแล้วมาแล้วแหลมหัวแหลมมาแล้
เร็วเร็วเร็วเข้า
ว
แม่งถือเสียบกันสักแม่งถือเสียบกันเยะ แต่ก้าวมาเรียงเลยเนี่ย
เจ๊เจ๊ค่ะ
อะไรอีกอะ
ขี้ลืมเนี่ยหนูขี้คือหนูเนี่ย
อะไร
ปั่นผ้าไว้ค่ะทุกคนค่ะหนูลืมไปเลยผ้ามันปั่นแห้งแล้วมั้งเนี่ย ไปก่อนนะไปก่อนหนู
ไม่
หมอบกินเลยกินเลยกินเลยหนูหมอบ
อีงบน้อยอีปอดเสียนี่เสียหน่อยเลิก
หนูไปก่อน
มึงนี่ ไปไปไป
พาแห่มาป่านหนูไปก่อนเลยค่ะ
อ้าว
เอ้ยไพ่
อ้าวโอ้
โอ้โหมึงลูกไพ่น่ากลัวมากเลยสยบสยอง
โอ้ โอ้
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะไพ่ดีสิท่า
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
นะอกแรงต่ำเลยอ่ะ
โอ้ย
เลือดสูบฉีกแรงมาก
ปวดขี้
อีเหี้ยตั้งนานก็ไม่ปวดอีนั่งไฟของเล่นในขายิ่งเหลือน้อยอยู่
ไปขี้ก่อนนะ
กูกินก่อนละอย่ารู้มากกูกินก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาเงินทอน
มันมา
เหี้ย
เหี้ยเหลือร้อยเลยสองคนสู้
มึงรู้มากเสียแล้วเลิก
เอามาอีกใบหนึ่ง
ฮะ นี่ถ้าวันนี้กูได้นะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวกูจะพามึงเนี่ย เที่ยวพัดพงกูเหมาแท็กซี่ไปแล้ว
วันนี้วันศุกร์ด้วยลูกค้าเยอะ แต่แท็กซี่คงมาไม่ทันละ
อะไร ทำไม
มีรถปิกอัพมาจอดรอแล้ว
สีแดงใช่ไหม
ไม่ใช่สีออกเลือดหมูขะเขา แล้วมีเขียนไว้ใน191
นี่มึงอย่าไม่ใช่เวลาพูดเล่นนะเว้ย
กูพูดเจียนๆกูไม่โกหก อ่ะมึงเคยนั่งรถปิกอัพเปิดไทยแล้วแห่รอบตลาดไหม
เคยไปแต่งานบวชก็แห่รอบโบสถ์และรอบตลาดไม่มีหรอก
แต่วันนี้มี วันนี้กูไม่มีอารมณ์จะเล่นเลยว่ะบอกจริงๆ
อะไรวะ
อยากไปทำบุญอยากปล่อยนกปล่อยปลาอ่ะตังค์นี้กูก็ไม่เอากูให้มึงนะ
เหรอ <laughs>
ใช้อย่างประหยัดประหยัดนะช่วงที่กูไม่อยู่กับมึงอ่ะนะมึงไปก่อนใช้เข็มๆหน่อยนะเว้ย เงินทองหายากนะ
เออ
อยู่กี่วันกูก็ยังไม่รู้แล้ววันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ประกันไม่ไรด้วย กูไปก่อนนะ เฮ้ยส้วมแต่ไม่ยังวะกูอยากเข้าส้วมกับมึงจังเลยช่วงนี้นะเพื่อน
พูด พูดยังไงทำแม่งทำแม่ง
โอ้ย
เซ็งเป็นบ้าเลย อ้าวขามาแล้วจะเล่นก็เล่น เร็วๆเดี๋ยวพวกนั้นออกมาขาก็เยอะเองอ่ะ ปวดท้องเลยพร้อมกัน ยังกี่ขา
ขาเดียว20
20เยี่ยแทงรอตำรวจไงวะฮะ เออคดุนคดุนเป็นคไดคได
เจ้าหน้าที่
มาซะตกอกตกใจหมดเลยอ่ะทีแรกคิดว่าเป็นตำรวจ ไป แจกเลยนะ20นะ คุณเป็นอะไร ลุ้นสิลุ้นสิ
เป็นจ่า
เอาให้แน่จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือจะเป็นจ่าฮะ
เป็นตำรวจ
โอ้โหควบ3ตำแหน่งเลยเหรอเจ้าหน้าที่จ่าตำรวจ
ไปโรงพัก
อะไรนะ
ไปโรงพัก
ไปโรงพักมาเองก็ไปเองสิกลับไม่ถูกแล้วชวนคนนี้คนนี้ก็ไปอ่ะฮะ
ของกลางมันอยู่ตรงนี้นะ
นี่มันของกลางที่ไหนนี่มันของกู
จำนวนต่อหลักฐานเลยนะเนี่ยนะเนี่ยเงินเนี่ยบอกให้ไปโรงพัก
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
จะไปไหมเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ไปไง
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย
จับทำไมเนี่ยจับทำไมเนี่ยจับทำไม
นี่อะไรจับตัวไง
ไม่ใช่ตัวนี่พุง
นี่ไง
นี่แขน
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไข่
อีกหน่อยมันก็ฟักเป็นตัว ไปโรงพัก
โอ้ย
มานี่
ของกลางอยู่กับใครคนนั้นมีความผิดเหรอเอานี่ของกลางอยู่ที่จ่านี่
ใช่ถูกต้อง เอาไปสิอะไรนี่ไปโรงพักเลยไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ย อุ้ยตายแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย เขาผัดกับโอเลี้ยงนะเว้ย